ฮะ
บ่มีหยัง บ่เห็นไอ้มีครูสันดอก
แบมคิดหอดบ่
ฮะ
คิดหอดเขาบ่ ปุ่นคิดหอดหลายบ่ ปะได้ตามันสิเศร้าก่อน
สำหรับไลน์นี้นะครับผมพี่น้องบาวาเรื่องนะครับบาวาทั้งโชว์ใหม่โชว์เก่านะครับผมบาวาสิเป็นละคร The Musical นะครับผมคิดฮอดละนะครับยังคิดฮอดละนะครับยังคิดฮอดละนะครับ บาวาสิ
จะเปรียบว่ายังดอกแบบ เป็นจังไดครูว่ามากินหอดบ่มื้อนี้
คิดฮอดก็สิอดเอาหั่นล่ะค่ะ
โอ้อีหลา
อีหยังคือเป็น เงาดำๆอยู่ข้างหลัง พี่น้องเห็นคือแพร
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ลองได้ซ้ำนี้
แม่นๆค่ะ
เป็นจังใดหายไปไล
คันสิถามว่าเป็นจังไดเตี้ย ก็คิดฮอดแล้วเนาะ คิดฮอดจนว่าผุนเด้หมอบอกว่าบ่เฮ็ดตามาแล้วห้ามใช้สายตาว่าซั่น เสื้อบ่แพทย์ธิดานี่เปิดไล่เบิ่งเด้เปิดไล่แล้วก็นอนฟังก็ได้เด้ พ่อเจ้าคิดฮอดซะเด้
คิดฮอดอันใด
ก็คิดฮอดทุกคนนั่นล่ะ
คิดฮอดทุกคนบ่
ค่ะ
บ่มีพิเศษบ่
มีอยู่ได้ล่ะ เอาเป็นอีหยังอยู่นี่
ฮะ อ๋อสิอันนี้สิให้ บ่ได้มาโดนบ่ได้มาไล่ๆบ่ได้ขึ้นเวทีโดนให้เลือกว่าสิร้องเพลงหยัง
ให้เขาเลือกบ่
แมนเจะของเลือก
เอาเพลงสาเพลงเร็วค่ะ
แต่ยังว่าให้เลือกอยากร้องเพลงหยัง
เขาอยากร้องเพลงสา สั่งนางข้างโพน
ปู แต่ได้ยินเขาว่ากินฮอดก็ดีใจแล้วล่ะ
นี่บางเว้นมาพี่น้องพี่น้องฟังผมบางเว้นนี่บ้านนี่บ้านเมืองเอาพักกันซ้อมหมอลำเถือดเถือดเถือด
แม่นอยู่
บักแบมธนวัฒน์จะได้หักมา
บักแบม
วันหน้าผมลาลานะเพราะว่าผมเตะตะกร้ออยู่พะนะ
ว้ายเป็นเหตุผลที่ชัดเจนมากแล้วมันดูดีออกกำลังกายออกสุขภาพ
บุญชลินก็เลยเบาขึ้น มันเบาถือของมันอยู่ดอก
เอาเขาออกกำลังกายต้องส่งเสริมเขาตัวเขาเตะตะกร้อไหมไม่ได้เฮีย
ก็เลยว่า เอาลาเตะตะกร้ออยู่ใส่ละหน้าอนามัยพะนะ แม่ความมั่นเหรอพระสันว่า กำลังสีเบาพื้นแลนพอวอมาจ่อยเนาะ
คันมึงบ่มาขอน้องกูตามที่มันหมายกันไว้
แห้งแล้ว
กูสิปรับมึงบาทกี่บาท มึงจำใส่สมองอันน้อยๆของมึงเลย ถ้าแม่นกูบ่ได้ข่าวบ้านมึงแห่ขันหมากไปบ้านกูนี่ มึงเจอกูเลย บักยอด
อย่าฉันหลับหมดได้
โอ้ย
ไหนๆมาหอนแล้วก็ขอสวัสดีให้มันครบสุขคนก็ได้บ่ครับ สวัสดีครับ คุณ อะไรอ่ะชื่ออะไรเนี่ย
มึงลืม
ฮะ เจ้าบอกเจ้าพวดไพ่บอกให้เจ้าเปลี่ยนซื้อเร็วขนาดนี้ใครจะจำทันล่ะตาบ้า ฮะ
กูบ่บอก
กูสิไปฟังไปไปเปิดอีพวงหลีดอีพวงหลีดเสื้อกูไปอีพวงหลีดเสื้อกูเสื้อกูเสื้อกูไปกูไป
สวัสดีครับเอ่ยพวงหลีด
แต่แม่งเอ้ยต้องเป็นหลานเคยกว่า
บ่ต้องหัวเจ้าเปลี่ยนซื้อเอง ขันข่อยจำบ่ได้อะมันจะมาโทษยอดชายบ่ได้นะอ้าว
มึงบ่เหตุการณ์ผ่านเลยยอด
จะส่งมาให้ยอดชายจำเมื่อก่อนจะขึ้นเวที
นักแสดงต้องมีสปิริต ทุกอย่างมันเป็นเรียลลิตี้ มันต้องมีสปิริต
ยอดชายขอโทษเอ่ยพวงหลีด สวัสดีครับน้องพิง
สวัสดีค่ะอายอดซ่า
อันนี้จำถือมันบอ โอเคสวัสดีครับมาแปะ
อีหยังอะมาแปะ
แม่ป้า
แม่ป้า
สวัสดีครับแม่ป้า
บักลาบอกมวนให้จังซี่นะเนี่ย แม่ป่าว่าสิมาหาบักลาบอกมวนมวนน้ำบักลานี่ละก็บ่ได้คิดว่าหยังดอกยอดใช่ ยอดใช่กระเป๋าไปขอ
น้ำลายแพ้วที่ดาปงใส่หนาหนู
คันเทศแบบนี้ ที่หลังไซแมทเลน รู้ไหมว่าช่วงนี้ไอไมคอนมันไอหรือโอวะ
โอไม่คอน
โอไม่คอนมัน
เอาไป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 บ้าน
ฮะ
ขอถ้าบ่มาขอหลานสาวกูละก่อน
อีหยังก่อ
โชว์อยากโชว์มาไล่
โชว์หยังก่อลูก
มาไล่มาไล่
มาไล่ตีนี่
เฮ็ดจังไดกันไอ้ตัวมาไล่ผมแหม
มาไล่ออนไล่ของแท้
ของแท้ยี่ดีค่ะ
นี่มาแล้วแล้วบักเตี้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับผมจากพี่น้องนะครับผม
พี่เฮ็ดดีแท้ครับ
มันแลกเงินบ่ได้
ขอบคุณอีกช่อสวยๆนะครับ จากพี่กุ๊กกิ๊กเกาหลีใต้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งช่อนะครับ จากพี่หมูเล็กนะครับผมและที่ขาดไม่ได้ครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์เดี๋ยว อันนี้เถาฝากนะ
เท่าฟังได้เท่าฟังได้เท่าฟังได้เท่า
มึงไปใส่ลูกสาวกู
ฝากเพื่อน
พูด อ่ะน้องแพรวขอบคุณไปเลยลูกขอบคุณไปเลย
ค่ะ
ไอ้เรื่องไหนบอ
ว่าเป็นยังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นนะคะขอบคุณ บอสทั้ง 3 คนแล้วก็ขอบคุณทุกทีมงานเลยนะคะคณะเสียงวิหกนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกมาลัยออนไลน์จากบ้านแพรวธิดา1 2แล้วก็แพรวธิดา FC แล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆจากพี่แอลนะคะแล้วก็พี่โจพี่ส้มโอนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เดี๋ยวนะคะขอบคุณ แม่พี่บ้าน BP1 BP2 ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สิริขวัญบ้านแพรวธิดา2
ใจไปเห็นบัญชีกันเด้อ
ไปลูกไป
พร้อมจะแด่ลู่น้องแล้ว
แต่ที่สำคัญดูแลน้องแล้วลูก
ครับ
คันไอสิไปแดลูก
ดูแล
คนละลูกซะ
ว่าแล้วต้องบักฮาเนี่ย
เอาละเอาละเอาละ
คนละลูกไอ้ลูกนั่นคอยลูกนี่
วาสนา
เอาแม่ป้าไปใส่น่ะ
ไปอีกแล้วบัดนี้
คนละคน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 
ฮะ
คนละคนคนละคนคนละคนสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองมึงเข้าใจว่าพระที่บักฮามึง
สวัสดีครับ
สิมีไผมาเห็นลูกพี่กูบ่น้อ
น้องกันนิไก
ซอยกูเบิ่งคนเนี่ย
ฮะ
สีเหลืองกะลิกาอิบบักฮามึง
สีเหลือง
สีเหลืองอย่ามาสีน้ำเงินล่ะ
เอาขึ้นนางต่ำเถอะจ้า
ผมเป็นคนให้เกียรติคนครับคือยังสี่ดอกครับ
คือจังใดคะ
ไอ้ผมนี่ถือผีเขา
ถือผีเขา
แมนแล้วอยากได้สาวพรหมจันทร์พรหมจารีดิไปซอยปราบผีไล่ผีออกจากร่างเพิ่น
เบาอยู่นี่สิเบากันนิการบ่คะ
จะเอา
เอา
กนิกา
คะคะ
ปะ
ไปใส่ไปใส่ค่ะ
ไปปราบผี
เอาคือว่าใส่ปราบออกจากไอ้ายเจ้าของ
เออ
อันนั้นปราบออกเดี๋ยวอันนี้สิปราบเขาปะ
ปาสนา
เอาเอีย
บอกง่ายๆบอกง่าย
ไปกันเด้อนิ้วก้อย
ละ
เอาก็สิจิ้มนิ้ว
หนูขอชีวิตพ่อกับแม่หนู อย่าเห็นอย่างพ่อกับแม่หนูเลย ชีวิตนี้น้ำนิ่งที่จะพ่อกับแม่
เห็นแล้วหนูต้องเท่าแล้วเท่าแล้วตายเอง
ถ้าคุณมานัดเสียชีวิตพ่อกับแม่น้ำนิ่งสิเป็นคนเสียสละเอง
สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือแม่นางคนสวย
อย่ามาจับ
สิยอมหรือบ่ยอมขันบ่ยอมกูขาไปออกแบบมึงไงจ้องไหน
ยอม
มาเป็นเมียพี่ซะดีๆเนาะ
พ่อจ๋า
มา
แม่จ๋า
อ๋อนี่ไงฝั่งนี้มันก็เป็นฝา